รีวิวไฟโซล่าเซลล์ 300 วัตต์ ราคา 999 สวัสดีครับ พบกับช่องโซล่าพันโซล่าเซลล์ไม่เกินพัน วันนี้ผมจะรีวิวไฟโซล่าเซลล์เนี่ย 300 วัตต์ ราคา 999 แต่จริงๆนะไม่ใช่แผงนี้นะ มันมีอยู่ 2 รุ่น รุ่นแรกครับเป็นรุ่น HY 300 วัตต์ 999 ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วบางคนบอกอ้าวแล้วจะมาพูดทำไม ฟังก่อนฟังก่อน HY 300 วัตต์เนี่ยสเปคมันครับแบต 10 แอมป์เนี่ยแบต 10 แอมป์คืออะไรก็ 10,000 มิลลิแอมป์แบต 2 ก้อนประมาณนี้ แผง 35คูณ35 แต่วันนี้ครับเรามีโปรโมชั่นมันมีรุ่นใหม่มารุ่นใหม่ราคา 999 บาทเหมือนกัน แผงได้แผงใหญ่ขึ้นนี่ดูดิ แผง HY มัน 35คูณ35 ไอรุ่นใหม่มัน 45คูณ35 แผงใหญ่ขึ้น10 เซนแบตก็ได้มากกว่าด้วยนะ HY อ่ะผมวัดแล้วมันได้ประมาณ 9 แอมป์หน่อยๆอันนี้วัดได้ประมาณ 10 แอมป์ 11 แอมป์ แบตนะได้เยอะกว่านิดๆเห็นไหม เนี่ยครับเรามาดูในส่วนของแบตเตอรี่ครับตอนนี้ก็ยังชาร์จอยู่ยังไม่เต็มนะ อยู่ที่ 10.56 แอมป์หรือหมื่นกว่าแอมป์แล้ว สำหรับไฟ NS 200 วัตต์ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ HY 2023 HY 300 2023 คือแบตมากกว่า HY 300 เดิมแล้วก็แผงใหญ่กว่า นี่แบต ประมาณ 10 แอมป์กว่าเนี่ยยังชาร์จอยู่เลย สุดยอดมากแต่เนี่ยเรื่องไฟสถานะไฟหยุดวิ่งแล้วไม่ได้หมายความว่าแบตเต็มครับนี่ แบตมันยังชาร์จอยู่ ฉะนั้นครับแผงเอาโดนแดดให้มากที่สุดอย่าคิดว่าเอ้ยเอาวางไว้ในร่มสักพักไฟมันก็หยุดวิ่งมันก็เต็มเหมือนกันไม่ใช่ครับ ไฟสถานะ รีวิวไฟโซล่าเซลล์ NS 200 วัตต์เนี่ยครับเป็นไฟโซล่าเซลล์ NS 200 วัตต์ครึ่งความสว่างมันก็ประมาณ HY 300 วัตต์ครับเนี่ยแผง 45คูณ35 เนี่ยสว่างเลยนะครับบางคนบอกเอ้ยมันแสงจากที่อื่นหรือเปล่าอ่ะ ถ้าแสงจากที่อื่นเราปิดไฟมันไปเนี่ย ปิดไฟแล้วมืดมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับ เปิดไฟเนี่ยเห็นปะปิดไฟเนี่ย บนเนี้ยมืดไม่เห็นผมเปิดไฟก่อนอุ้ยรีโมทตกเอาตายห่าแล้ว ยังพอคำอยู่เห็นปะมืดมากเลยหารีโมทแทบไม่เจอคำเอาเปิดไฟ แน่เปิดไฟแล้วสว่างโล่เลยครับ นี่ครับเป็นรีวิวแสง NS เนี่ยดูสว่างมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดปิดไฟมืดเลยเห็นปะเปิดไฟ เนี่ยสว่าง โอเคเลยแต่แสงอย่างเงี้ยมันไม่แสงอย่างนี้ทั้งคืนนะกลางคืนมันก็ลดหลั่นกันไป แต่โดยรวมโอเคเลยครับรุ่นนี้ต้องไม่พลาดครับ ผมก็ถึงบอกไง HY 300 วัตต์เมื่อก่อนผมขาย 999 ตอนนี้ไม่ขายแล้ว เพราะมันมีรุ่นใหม่ จริงๆ รุ่นนี้มัน 1,099 นะ 1,099 บาท แต่ช่องนี้มันเป็นช่องโซล่าเซลล์โซล่าพันไม่เกินเซลล์อะเนาะโซล่าเซลล์ไม่เกินพัน ผมจะขาย 1,099 มันก็ไม่ได้ เสียสโลแกนช่อง ก็ขายไปเลยราคา 999 บาท ท่านไปดูได้ครับ 999 บาท หายากมากแผง 45x35 แบต 10 แอมป์ไม่มีช่องไหน แกะแบตให้ดูเหมือนช่องนี้อาจจะมีหรือว่าผมไม่รู้ก็ไม่รู้ ผมแกะแบตให้ดูแทบทุกตัว วัดแบตให้ดูแทบทุกตัว 999 แต่ลืมบอกครับ หน้าตามันจะไม่ได้เขียน200เอ้ย300 วัตต์นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยรุ่นนี้นะครับ มันชื่อรุ่น NS 200 วัตต์เนี่ย NS 200 วัตต์ คือตัวโคม เอยอะไรเอยอ่ะมันสเปคเดียวกับ HY 300 ใส่แบตมากกว่าด้วย ผมถึงบอกไงครับ เวลาซื้ออย่าไปดูเลขวงเลขวัตต์อะไรมันเลย ดูสเปคข้างใน เนี่ยครับ ตัวโคม หลอดเลิด พอๆกัน หลอดยังไม่ได้นับ อาจจะมากกว่าหรือเท่ากัน แต่ตัวโคมขนาดโคมเท่ากัน แต่ไอตัวเนี้ยมันเขียนแค่ 200 วัตต์ แต่แผงใหญ่กว่า ท่านเลือกเอาครับ จะเอา 200 วัตต์แผงใหญ่กว่า หรือเขียน 300 วัตต์แผงน้อย สเปคไอเนี่ยแบต 10 แอมป์กว่า ไอนี่ 9 แอมป์นะเห็นปะ ซื้อของอย่าไปดูเลขวัตต์ ดูข้างใน แล้วแบตมันเป็นยังไงแกะแล้วเหรอ แกะแล้วเนี่ย ก็ที่ท่านให้ ที่ผมแกะให้ดูอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นโคม HY นะครับ เป็นตัว NS 200 วัตต์ ดูดิ ไฟสถานะอยู่ด้านข้าง อยู่ด้านข้าง ไอตัวเนี้ยมันคือไอตัวเนี้ย แกะ ผมแกะให้ดู 999 บาทราคานี้ หายากมาก บอกได้เลย บอกแล้วครับ 300 วัตต์ HY ตอนนี้ไม่ขายแล้ว เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ที่ชื่อ NS 200 มันเทียบเท่า HY 300 แหละ อย่าไปสนเลขวัตต์อ้าวเราไปดูรีวิวความสว่างแสงกันเลยครับ ว่าติดตลอดทั้งคืนไหม แล้วทั้งคืนเนี่ย แต่ละช่วงเวลาเป็นยังไง ผมวัดแสงไว้ให้ดูแล้วครับ นี่ครับ รีวิวไฟโซล่าเซลล์ 999 บาท ความสว่างก็โอเคเลยนะ คือตัวเราไม่ถึงพันได้ขนาดนี้ก็โอเคเลย เพราะว่าตัวที่ไม่ได้ติดเนี่ย มันก็จะมืดนี่ ส่วนไฟถนนอันนั้นนะถ้าเกิดท่านจะติดก็ติดได้ครับ แต่ใช้แบตใช้อะไรแล้วสเปคเป็นหมื่น ถ้าเกิดท่านอยากได้สเปคไฟถนนพร้อมแบตเตอรี่พร้อมชุดโซล่าเซลล์เดี๋ยวผมเขียนให้คร่าวๆได้ แต่ถ้าเกิดจะติดจริงๆนะให้มันสว่างเท่าไฟถนนนะบอกได้เลยเป็นหมื่นเนี่ยบ้านผมมีไฟถนนอยู่2ตัวเนี่ย อันนี้ครับสว่างดี แต่ถ้าเกิดจะติดอย่างนี้สเปคประมาณเป็นหมื่น ผมไม่มีขาย แต่ผมเขียนสเปคแบตเตอรี่ สเปคแผง สเปค charger อะไรให้ได้ ใครอยากได้เนี่ยสว่างเงี้ยแล้วงบถึงเป็นหมื่น เอา มาทักหาได้เดี๋ยวผมเขียนสเปคให้ แต่ถ้าเกิดงบเราไม่ได้ถึงอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ต้องการความสว่างอะไรมากมายเนี่ย ตัวละ 999 ผมก็ว่าเพียงพอเลยนะเนี่ย เราจะว่ากันตรงๆเลยนะ ไอเนี่ยมันเป็นรุ่น NS 200 วัตต์ ความสว่าง 200 วัตต์คืออะไร ความสว่างเมื่อเทียบเท่า หลอดสมัยก่อนนะ หลอดไส้ หลอดไส้ที่กินไฟ200 วัตต์มันก็จะสว่างประมาณนี้ มัน200 วัตต์คือมันเอา200 วัตต์ไปเปรียบเทียบกับหลอดไส้ที่กินไฟ200 วัตต์ อธิบายให้ฟังส่วนอันเนี้ยมันเป็นไฟถนน100 วัตต์กินไฟ100 วัตต์วันหนึ่งเปิด12 ชั่วโมงก็ 1,200 วัตต์หรือ 1.2 กิโลวัตต์ซึ่งแบตน่ะก็เหยียบหมื่น ผมถึงบอกไงถ้าเกิดท่านจะคาดหวังให้มันสว่างจ้ากับไฟถนนบอกได้เลย999ไม่สว่างจ้าแต่ถ้าเกิดจะคาดหวังไม่ให้มันมืด ก็โอเคอยู่เนี่ย แล้วติดทั้งคืนด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันติดทั้งคืนไหมไอตัวนี้ ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มเดี๋ยวเอาดูนาฬิกาแป๊บนึงกล้องมันสั่นๆหน่อยไม่ได้เอาขาตั้งมาเนี่ย ตอนนี้ทุ่ม 49เดี๋ยวตอนดึกเรามาดูกันครับว่ามันติดทั้งคืนไหมไอตัวนี้ ครับตอนนี้ 4 ทุ่มโดยประมาณนะครับนาฬิกาอาจจะไม่ค่อยชัดแต่เราก็ดูเข็มเนี่ย 4 ทุ่มมันโฟกัสหน้าจอมันน้อย ก็ดูไฟโซล่าเซลล์ครับนี่ ไฟโซล่าเซลล์ NS 200 NS 200คือดวงเนี้ยมันจะเป็นประมาณ HY 300หรือสว่างกว่าหรือสว่างน้อยกว่าก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ดูค่าแสง แต่แสงสว่างมันประมาณนี้ครับนี่ ตัวนี้บอกได้เลยเป็นไฟที่โอเคเลยนะ เนี่ยราคาเนี่ย999 บาท ช่องอื่นผมขาย 1,099 นะครับพูดเลยแต่ช่องเนี้ยผมดันไปตั้งชื่อว่าโซล่าพันโซล่าเซลล์ราคาไม่เกินพันผมก็ต้องขายราคาไม่เกินพันให้สมกับชื่อช่องโอ้ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ย คือบอกได้เลยครับ ท่านมาดูท่านกดไลค์กด Subscribe กดติดตามได้เลยผมจะคัดโซล่าเซลล์คุณภาพราคาไม่เกินพันมา เนี่ยถามหน่อยครับท่านเคยเห็นโซล่าเซลล์ไม่เกินพันที่แผง45 คูณ 35ไหมครับเนี่ย คือเมื่อก่อนนะครับผมบอกได้เลยไอ้ดวงขนาดเนี้ยมันจะมีที่รุ่นที่ผมขายคือ HY 300 999 แบตแค่9แอมป์กว่าครับ9แอมป์กว่าเกือบ10แอมป์แผง35 คูณ 35แต่ไอ้ตัวนี้ครับแบต10แอมป์หน่อยๆ11แอมป์แบตมากกว่าประมาณ2แอมป์แต่แผงครับอันเดิน35 คูณ 35อันนี้45 คูณ 35แบตได้มากกว่าเดิมประมาณแผงได้มากกว่าเดิมประมาณ10เซนแล้วไม่ได้เยอะแค่แผงนะเซลล์มันยังเต็มเซลล์ด้วยอ่ะ เนี่ย คือ999ได้แสงอะไรขนาดเนี้ยโอเคมากเลยเนี่ยดูข้างหลังข้างหลังมืด แต่ถ้าเกิดท่านอยากได้โอ้อยากได้สว่างอะไรขนาดนั้นไอ้นั่นครับมันเป็นไฟถนน เนี่ยมันเป็นไฟถนน เนี่ย สว่างมาก มันเป็นไฟถนนแต่ไม่ใช่เป็นโซลาร์เซลล์ไฟหลวง เป็นไฟถนนที่กินไฟหลวง แต่ในกรณีที่แบบบ้านเราที่แบบไปต่อไฟลงไฟหลวงไม่ได้อะ เราก็ต้องต่อระบบโซล่าเซลล์ถามว่าไฟถนนอย่างนี้ต่อระบบโซล่าเซลล์ได้ไหมได้ครับแต่วันหนึ่งอ่ะมันจะกินไฟประมาณ 1.2 กิโลวัตต์หรือ 1,200 วัตต์หรือหน่วยกว่าๆกินไฟ 1.2 หน่วยโดยประมาณหรือมากกว่านั้นนะจริงๆมันต้องมากกว่านั้นเพราะว่ามันต้องผ่านอินเวอร์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะกินประมาณ 1.5 กิโลวัตต์ นี่ 1.5 กิโลวัตต์ฮาว ท่านต้องใช้แบต 1.5 กิโลวัตต์ฮาวก็ 12 โวลต์ 200 แอมป์ได้อยู่ค่าแบตอย่างเดียวก็ประมาณเป็นหมื่นอันนี้พูดเรื่องจริงถ้าเกิดแบตเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยมันแพงมาก แต่มันสว่างมากแต่มันก็แพงมาก เนี่ยคือหลักหมื่นจะได้ประมาณนี้แต่เราครับไม่เกิน 999 ได้ขนาดนี้ก็ว่าคุ้มแล้วผมจะไม่ได้อวยว่าแบบโอ้มันสว่างเวอร์นะเนี่ยความจริงอะผมจะถ่ายแต่อันนี้ให้ดูก็ได้ว่าโอ้โหมันสว่างมากเลยครับแต่ไม่ครับผมให้ดูความเป็นจริงว่าเนี่ย 999 เนี่ยได้ขนาดนี้โอเคแล้วแต่มันก็มีสว่างกว่านั้นอีกเนี่ยไฟถนนเนี่ยดูดิ สว่างโล่เลย สว่างโล่เลย แต่ปัญหาคือแบตโคตรแพง แบตมันแพงมาก 12 ชั่วโมงคือวันนึงมันต้องใช้แบต12 เอ้ย 1.2 หน่วยอ่ะ1,200 กิโลวัตต์เอ้ย 1,200 วัตต์หรือ 1.2 กิโลวัตต์แล้วแบตมันเยอะอ่ะต้องใช้แบตเยอะแบตมันแพง มันถึงได้สว่างขนาดนั้นซึ่งความเป็นจริงเราไม่ต้องสว่างเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเราเป็นช่องแบบงบน้อยเนาะโซล่าเซลล์ราคาไม่เกินพัน ได้ประมาณขนาดเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยบางเจ้าบอกได้เลยครับไฟตุ้ม3ชิ้น999แต่แผงหน่อยเดียวเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่โอเคเลยนะ เนี่ยตอนนี้4 ทุ่มแล้วยังติดอยู่ตัวนี้ครับติดตั้งแต่ 6:30 นตอนนี้4 ทุ่มก็ยังติดอยู่ เป็นไง ช่องนี้น่าจะเป็นช่องที่ขายถูกสุดแล้ว ช่องอื่นนี้ต้องรอจัดโปร999แต่ช่องนี้มันอัพราคาเกิน999ไม่ได้ไงเพราะว่าชื่อช่องมันก็บอกอยู่โซล่าเซลล์โซล่าเซลล์ไม่เกินพันมันก็ ขายได้แต่ได้กำไรค่อนข้างน้อย ฉะนั้นครับสั่งไปแล้วกรุณารับของด้วยของผมขายถูกแล้ว บางคนสั่งเก็บปลายทางแล้วแบบไม่รับของอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ เสียค่าส่งกันไปในอนาคตอาจจะไม่ได้ขายในราคาเนี้ย แต่ถ้าเกิดใครสั่งของแล้วรับของก็ขอบคุณด้วยครับเนี่ย999ได้ประมาณนี้โอเคเลยนะ เนี่ยเห็นปากกงปากกล้วย สวัสดีครับตอนนี้ 5:50 ก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนครับนี่ ไฟตัวละ999 บาทเราก็ยังติดโอเคอยู่นะ คือต้องบอกอย่างนี้ครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกราคา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นดังๆอย่าง JD Jindian Modi XML อะไรอย่างเงี้ย ทุกรุ่นมันมีการ drop แสงลงหมด ผมเคยเจอคนที่จะมาถามซื้อบอกว่าอยากได้สปอตไลท์โซล่าเซลล์ที่ไม่ drop แสงแสงคงที่ตั้งแต่หัวค่ำตลอด ผมบอกเลยไม่มี <laughs> ไม่มีรุ่นไหนครับไม่ drop แสงสปอตไลท์โซล่าเซลล์ทุกรุ่น drop เหมือนกันหมด แต่999เนี่ยแสงตอนเที่ยงคืนได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย เป็นตัวนี่ NS 200นี่เปลือยแบตด้วยไอตัวนี้ผมถอดแบตออกไม่ได้หรอกผมทำกระจกมันแตก งัดไม่ดี ดูดิรอบๆนี่ ก็999มันก็ได้ประมาณนี้แหละ คือถ้าเกิดอยากได้แบบไม่ drop แสงนู่นเลยครับไฟถนน ไปใช้ไฟหลวง หรือถ้าเกิดพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงละ ก็ต้องใส่แบต ก็งบเป็นหมื่นไม่ drop แสงได้ครับงบเป็นหมื่นผมก็ไม่เข้าใจทำไมอยากได้ไม่ drop แสง คือเนี่ยสู้ถ้าเกิดไม่อยากไม่ drop แสงนะครับไฟถนนแต่งบมันเป็นหมื่นมันเปลืองเงิน เนี่ยเอาตัวละ990ก็พอเนี่ย999เนี่ยตัวละพัน มันจะ drop ทรง drop แสงไปมันก็ช่างมันเถอะมันดึกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้แบบว่ามืดตึ๊ดอะไรเป็นหิ่งห้อยนะไฟเนี่ยมันยังเห็นต้นกงต้นกล้วยได้อยู่เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวตอนตี 5เดี๋ยวผมจะปิดและเปิดไฟให้ดูว่าถ้าเกิดปิดไฟเนี่ยตรงนี้มันมืดขนาดไหน คือไอ้ตัวนี้ครับ999บอกไว้เลยว่าไม่ได้ติดแล้วให้สว่างเวอร์วังอลังการอันนั้นน่ะงบเป็นหมื่นถ้าเกิดจะทำระบบโซลาร์เซลล์แต่ติดไว้เพื่อให้มันไม่มืดให้มันไม่น่ากลัวในพื้นที่ที่ไม่มีไฟเนี่ยผมต้องย้ำอย่างนี้เพราะบางคนจะหวังแบบว่า999แล้วสว่างขนาดเนี้ย เป็นไปไม่ได้หนูเห็นแมวเดี๋ยวเห็นแมวเดี๋ยว999มันได้ประมาณเนี้ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่โอเคนะโอเค ค่อนข้างโอเคเพราะว่าได้แผงใหญ่ด้วย เราจะเอาสว่างแบบไฟถนนเวอร์วังอลังการนี่ไม่มีบอกว่า <laughs> ไม่มี ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทั้งคืนว่าไฟมันจะติดทั้งคืนไหมครับสวัสดีครับตอนนี้ 01:03 นนะครับ ก็ไฟโซล่าเซลล์แสงก็ลดลงไปเยอะพอสมควร ก็มันเปิดตั้งแต่ 6:30 นเนาะตอนนี้ก็เปิดประมาณ6ชั่วโมงแล้ว ตี 1แสงมันก็ลดเป็นธรรมดา ใครแบบไม่เคยซื้อสปอตไลท์โซล่าเซลล์ก็เป็นความรู้ไว้ว่าซื้อไปครับแสงมันลดท่านจะหวังว่ามันสว่างจ้าเหมือนตลอดทั้งคืนเหมือนตอนหัวค่ำเป็นไปไม่ใช่ คือบางร้านเขาไม่ได้บอกบางร้านเขารีวิวแสงเขาเปิดแค่ตอนหัวค่ำให้ดู ว่าแบบโอ้โหแสงสว่างมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องจริงของสปอตไลท์โซล่าเซลล์คือมันลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดรุ่นดีๆหน่อยมันก็จะลดน้อยหน่อย ตอนหัวค่ำก็จะสว่างกว่ารุ่นไม่ดี แต่รุ่นนี้มันก็อยู่ในระดับกลางๆนะไม่ถึงกับว่าห่วยแตกอะไรมาก ก็แสงก็เป็นอย่างที่เห็น คือ999 บาทแสงได้ขนาดนี้อย่างที่ผมบอกมันโอเคมันโอเค ถ้าเกิดเนี่ย ทำไมลดแสงนู่นเลย10,000นี่แต่ถ้าเกิด999เนี่ยแสงประมาณเนี้ยเนี่ยตอนตีหนึ่งเนี่ยส่องต้นกล้วยเนี่ยการคนมาขโมยกล้วยเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ แต่ก็ไม่ได้จัดจ้านเหมือนแต่ก่อนเหมือนตอนหัวค่ำมันเป็นเรื่องปกติของไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์ครับ นี่แสงก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวตี 5เดี๋ยวผมลองดับไฟให้ดูว่ามันมืดขนาดไหนถ้าดับไฟ เดี๋ยวลองดูตอนตี 5สวัสดีครับตอนนี้เวลาตี 2นะครับแสงก็เป็นประมาณนี้ คือไม่ได้เอานาฬิกามาท่านจะเชื่อผมป่ะ เนี่ยดูคร่าวๆเนี่ยเข็มมันตี 2กว่ามันโฟกัสไม่ค่อยชัดตี 2:15นี่ ตัวละ999 บาทแผง45 คูณ 35แสงก็เหลือประมาณเนี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติครับที่ไฟโซล่าเซลล์ มันจะแสงลดลงตอนดึกครับ มันจะไม่แบบว่าแสงสว่างจ้าอะไรทั้งคืนสว่างต่อเนื่องแบบไฟบ้านอันนั้นนะก็เป็นหมื่น อันนี้ก็ตี 2บางคนบอกว่าเฮ้ยไฟโซล่าเซลล์อะไรเป็นหมื่นไม่ใช่โซล่าเซลล์ครับเนี่ยไอ้ดวงที่เห็นมันเป็นไฟบ้านเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามา มันเป็นใช้ไฟ220 โวลต์ถ้าเกิดจะทำ220 โวลต์ให้เป็นโซล่าเซลล์ด้วยสเปคนั้นนะเป็นหมื่น หรือถ้าเกิดไม่เชื่อผมก็เดี๋ยวผมจัดสเปคให้ เขียนแบตให้ท่านไปหาซื้อเอานั่นแหละ เนี่ยแต่เราพูดเนี่ยช่องนี้เป็นซ่องโซล่าพันเอาโซล่าเซลล์ให้แค่ไม่มืดก็พอไม่ต้องสว่างเอาโล่เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับนี่สุดยอดมาก สำหรับผมสำหรับท่านไม่รู้ว่าสุดยอดป่ะแต่ของผมเนี่ย999ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยอ่ะ นี่ครับตอนนี้ตี 5:39มาดูไฟโซล่าเซลล์ก็เป็นประมาณนี้ ลดแสงก็ลดลงเยอะแต่ตี 5ก็ยังติดอยู่ เดี๋ยวเราจะลองปิดแล้วเดี๋ยวแล้วผมจะกด auto ทีหนึ่งแล้วมาดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอกดรีโมทก่อนเดี๋ยวกล้องมันสั่นเนี่ยครับอันนี้ผมกดเร่งแสงมาแล้วครับการเร่งแสงคืออะไร การเร่งแสงคือการปิดและเปิดใหม่ดูดิเห็นปะตรงกลตรงกล้วยชัดอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวผมลองปิดไฟนะ เนี่ย ปิดไฟในมืดเลย เปิดไฟนี่เห็นปะ สว่างเลยสุดยอดมากเนี่ยปิดไฟ มืด เปิดไฟ สว่างสุดยอดป่ะล่ะครับ